เอาอีกแล้วครับอยู่ครับ อยู่ครับตัวที่สองมาแล้วครับ ไอ้ดูแน่นอนครับไอ้ดูแน่นอนครับ ไอ้ดูแน่นอนครับ มาแล้วครับตัวที่สอง แม่นดีครับ เอาอีกแล้วครับอยู่ครับ อยู่ครับตัวที่สองมาแล้วครับ ไอ้ดูแน่นอนครับไอ้ดูแน่นอนครับ ไอ้ดูแน่นอนครับ มาแล้วครับตัวที่สอง แม่นดีครับ ไอ้ดูครับตัวที่สองมาแล้วครับ มือนี้ มันมันครับ อืมหลีอยู่ในป่าครับ เออ ใส่เดียวกันหมดเลยครับ ใส่กะ ใส่เดียวกันหมดครับ บ่ใครใหญ่ปานใดครับ สะโดน่าจะสะโดปีนี้แหล้วครับนี่ ยังบ่ทันใหญ่ปานใด เดี๋ยวเราไปปล่อยบ่อเก่า น่าจะรุ่นเดียวกันครับเขา